สวัสดีค่ะ พบกับพลิกชีวิตได้ดีๆกับพี่ต่ายเตือนจิตในคลิปที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องการดูแลฟื้นฟูตับนะคะ ด้วยกลูต้าช็อตที่หลายๆคนเข้าใจว่ามีมีผลแค่ในการช่วยในเรื่องของเอ่อผิวขาวทำให้มีออร่า แล้วก็ไร้สิวฝ้าหน้าหมองคล้ำไร้กระต่างๆ แต่จริงๆแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่คลิปที่แล้วว่ากลูต้าช็อตนั้นช่วยในเรื่องของ เอ่อการฟื้นฟูตับ เพราะว่าเราบริโภคพวกแป้งและน้ำตาลเนี่ยเข้าไปเยอะมากในแต่ละวัน แล้วก็ ทำให้ แป้งเนี่ยค่ะพอทานเข้าไปประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็จะแปลงเป็นไขมันมาพอกตับนะคะ เพราะงั้นคนไทยหรือคนทั่วโลกเนี่ยที่ทานพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตต่างๆ น้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นไขมันพอกตับได้นะคะ แล้วก็พี่ต่ายก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่สองค่ะ ก็คือ บูมไฟเบอรี่ดีท็อกนะคะ ตัวนี้เนี่ย ช่วยได้หลายอย่างนะคะสำหรับพี่ต่ายนะพี่ต่ายจะทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงทุกๆมื้ออาหารนะคะ ก็จะใช้ก็คือเนี่ยค่ะเอ่อ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือ ก่อนก่อนอาหารเนี่ย หนึ่งซองนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมันจะจะคุยกันทีหลังนะคะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้ตอนนี้เย็นแล้วก่อนเข้านอนพี่ต่ายก็จะทานตัวนี้สองซองกับน้ำประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันนะคะจนรอสักพักหนึ่งพอมันจะเป็นวุ้นๆนิดๆนะคะ แล้วก่อนทานเราเขย่าอีกทีเราทานเข้าไป มันก็จะไปช่วยไปล้างค่ะล้างไขมันไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรก็ตามที่เราทานเข้าไปนะคะ จะไปขับไขมันล้างดีท็อกซ์ไม่ว่าจะเป็นระบบตับระบบไตระบบลำไส้ แล้วก็รวมไปถึงในการหลอดหลอดเลือด แล้วก็ต่อมน้ำเหลือง เราบางคนก็หายเวลาเป็นมะเร็งจนหมอบอกว่าให้พักอยู่บ้านแล้วว่าไม่ไม่ไหวแล้ว สุดท้ายเขาทานทุกๆวันมาก็ก็คือหายจากโรคมะเร็งได้เหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือต้องไปทดสอบด้วยตนเองนะคะ แต่ก็คือฟังมาเหมือนกันถ้าพี่ต่ายก็ทานตัวนี้ทำให้ลดหน้าท้อง ใครอยากที่จะลดหน้าท้องนะคะ แล้วก็ลดน้ำหนักตัวนี้ก็ช่วยเป็นตัวช่วยได้อย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าจากน้ำหนักที่เกือบ เอ่อเกือบร้อยโลเก้าสิบกว่าโลเนี่ยพี่ต่ายก็ลดลงมาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบแล้วประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบกิโลนะคะ แล้วเอวก็หายไปประมาณเก้านิ้ว ก็ถือว่าขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆที่ทำของบริษัทดิไอคอนที่ทำให้พี่ต่ายเนี่ยมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้นเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถใส่เสื้อผ้าที่สวยงามตามสไตล์ที่เราอยากใส่ได้นะคะ ก็หวังว่าพลิกชีวิตได้ดีๆในคลิปที่สองนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนะคะ ก็ถ้าอยากที่จะทราบรายละเอียดของ บูมไฟเบอรี่ดีท็อกก็ติดต่อมาในแอดแฮชแท็กที่พี่ต่ายนั้นฝากไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ